เอากินค่ะ เล่นไปด้วยกินไปด้วยค่ะ กินเองนะ หนูต้องกินเองหนูโตแล้วนะ ถ้าหนูไปโรงเรียนฟังนะ
ฮ่า
ฟังยายฟังยาย ถ้าหนูไปโรงเรียนหนูกินเองนะ
เจ็บ
คุณครูบอกว่า อ่า เด็กหญิงพลอย ปุริสาย เด็กหญิงเพชรปุริสายมากินข้าวค่ะ
คุณแม่ชังแม่
<laughs> หนูก็ต้องไปกินเองนะคะ หนูต้องกินเอง หนูต้องเข้าห้องน้ำเอง หนูต้องช่วยเหลือตัวเองทุกอย่างเลย โอ้ยยายคิดถึงแย่เลย ยายคงคิดถึงพวกหนูแย่เลย ให้ยายไปด้วยไหม <laughs> ให้ยายไปโรงเรียนด้วยนะ
โอเค
<laughs> โอเค
ก็ได้มันกินขับ
อืม
น้องชื่อฮอด ดีมากมากกันเลยคุณครู
อืม อืม
ได้กินมาม่าเลย
อ่ามากินมาม่าเด้อ มากินข้าวทอดไข่เด้อ
หน่อย
โอ้ยมีข้าวใส่ด้วยป้าขอบคุณค่ะพี่พลอย มีข้าว โอ้ยข้าวจ้ำด้วย โอ้ย
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บโอ้
แซ่บเออ
แซ่บแซ่บจ้า
อืม ก็ดูไหน
อืม เห็นไหม ดูดูดูแดงก็นั่งแบบสวยงาม ห้องก็นั่งแบบสวยงาม เห็นไหม แม่แดงอ่ะ สอนให้ห้องนั่งเห็นไหมนั่งแบบสวยงามเหมือนน้องเพชรน้องพลอยเลย
แม่บอยมีแต่นั่งด้วยกับ
นั่นไงมันจะโลมันจะหกไงถ้าหนูเล่นน่ะ
ด้วย
นี่ว่าต้องวางแบบยายเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
มากินแล้ว
ให้กินไปเลยมันตกพื้นไปแล้ว ให้ห้องกินไปเลย อันนี้มา มามามาเนี่ยหนูไม่ต้องจับถ้าหนูจับแล้วมันหล่นหมดเลยเนี่ย
ไปไปไป
อะแดง
ไป
แดง อย่าไปทำมันลูกไม่ต้องไปทำมันให้มันนั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะนั่งรอก่อนห้องรอก่อนนะห้องห้องรอนะลูกห้องรอ
อ่ะ ไม่ต้องรอก่อน หน่วย
ห้องรอนะ ห้องอย่างนิสัยไม่ดีนะ
อ่ะ ไปกินด้วย
อืมไม่เอา
สวรรค์อะไรบ้างไง
อืม
แมว
ฮะ
สวรรค์
โอ้ไม่ได้ยินหรอก
ไม่
ได้ยินอยู่แต่ไม่เข้าใจ
อยาก ไม่เข้าใจ
<laughs> ตาพูดนะไม่เข้าใจ
สวรรค์นะสวรรค์นะ
เก็บให้มันให้หมดไหม
สวรรค์ในบัตรช่วงของ
ไม่เข้าใจให้หมด
ไม่เอาค่ะ ไม่เอา อันนี้คืออิ่มแล้วใช่ไหม ถ้าอิ่มแล้วหนูห้ามเล่นของ
ง่ายบอกเลย
โอเค เนี่ย
ให้มากินไป
เออ ให้หมากินเลยนะ ไป
ฝนตกไปไปไป
ไปทีนี้เราไปล้างมือกัน ล้างมือเรียบร้อยค่ะ ไป เปิดน้ำล้างมือตรงนั้นนะ ล้างปากด้วยนะคะ ล้างมือล้างปากด้วยนะ
แต่นี่ทำอะไรครับ
อ่า ไอห้องเก็บทำลายหน่อย เก็บของให้หน่อยอะ
ต้องปลั๊กไฟหรอก
ห้องไอห้อง
ปลั๊กไฟมันหลุดครับ
ต้องให้มันหลุด
อ่า มันจะแทงมันจะทะลุขาดหนังจะขาดเบาะก็ทะลุน้ำก็
แดงต่อ
มา มาอย่าไป
โอ้ยขอบคุณค่ะเช็ดปากไหมเช็ดปากด้วยไหม
เอาสีรถ